จากสถานการณ์โควิดระบาดหนักทำให้ร้านอาหารไม่สามารถเปิดได้ ธุรกิจต่างๆปรับตัวต้องขายกลับบ้าน ร้านหมูกระทะ ร้านหนึ่งที่ต้องปรับตัว คือร้านดีเด่นเนื้อย่างหมูกระทะ นำของสดทุกชนิดมาขายให้ลูกค้า ราคาเพียงกิโลกรัมละ 100 บาท นายหัตถพร สุวรรณเจ้าของร้าน ซึ่งมีสาขาอยู่หลายจังหวัดในภาคอีสานได้กล่าวว่า เดิมทีตนมีร้านหมูกระทะอยู่ที่นครราชสีมา ถือว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมาก แต่เมื่อโควิดรอบแรกระบาดทำให้ต้องปิดร้าน ลูกค้าไม่สามารถนั่งในร้านได้ ส่วนพนักงานก็ไม่มีรายได้ จึงปรับจากนั่งกินในร้านมาขายเป็นแบบซื้อกลับบ้าน โดยมีของสดหลายชนิดทั้งหมูสามชั้น หมูหมัก ไส้กรอก เนื้อปลา หอยแมงภู่ หอยหวาน ปู และของสดกว่า 20 ชนิด นำมาวางในถาดบนตู้เย็นเพื่อรักษาความสด โดยจะไม่ใช้น้ำแข็งเพราะจะทำให้ของสดที่ขายมีสิ่งเจือปน พันตำรวจโทเอกกรินทร์ สิกขากูล รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือได้กล่าวว่า หลังจากมีการแพร่ระบาดโควิดทำให้ไม่สามารถนั่งกินในร้านได้ จึงปรึกษาเพื่อนที่ขายหมูกระทะแบบซื้อกลับบ้าน ลดระยะห่าง จึงได้ปรึกษากับเพื่อนเพราะของที่ขายมาสดราคาไม่แพง เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจจึงตัดสินใจเปิดร้านดีเด่นเนื้อย่างหมูกระทะ ซึ่งให้ลูกค้าสามารถซื้อกลับบ้านได้ในราคากิโลกรัมละ100 บาท เพราะนอกจากถูกแล้วยังมีให้เลือกซื้อของสดกว่า 20 ชนิด น้ำจิ้มอร่อย 3 ชนิด น้ำจิ้มเนื้อย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้ ผักสดๆ นอกจากลูกค้าจะทำเป็นหมูกระทะแล้วบางคนยังนำไปเป็นเมนูชาบู และทำยำและอื่นๆอีกหลายอย่าง สำหรับร้านดีเด่นเนื้อย่างหมูกระทะ ตั้งอยู่ในซอยเนินพลับหวานมาบยายเลีย 20 เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน โดยสามารถสอบถามได้ที่ 066-142-9251 066-142-9251
เป็นหมูกระทะแบบตักบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อคือพอดีช่วงสถานการณ์โควิดด้วยครับ คือตอนแรกก็คือเราเปิดร้านหมูกระทะนั่งกินธรรมดาเนี่ยนะ แล้วก็ทีนี้พนักงานเราไม่มีงานทำเราก็เลยแบบคิดว่าเราเอามาตั้งขายหน้าร้านดีกว่าไหม แล้วเราก็มาคำนวณกันว่าราคาไหนที่มันจะเหมาะสม แล้วก็มาตกที่ราคา 100 บาทนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ ตอนแรกมีเป็นกระแสตอบรับจากที่เราทำแบบที่ขายที่ร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็มาขายถึงมาขายแบบนี้
พอมันด้วยช่วงโควิดนะครับพี่ ตอนแรกที่ร้านก็ดีครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็คนก็อยู่บ้านกันเยอะ
ครับ
แล้วก็ประจวบเหมาะกับลูกน้องอะครับ ก็คือตกงานไม่มีงานทำอะก็เลยบอกว่า เออเดี๋ยวเราลองมาขายข้างหน้าร้านดู
อ่าฮะ
กลายเป็นว่าขายแบบนี้ดีกว่านั่งกินที่ร้านอีกด้วยซ้ำไปเพราะว่าหนึ่งมันจะลดพนักงานจากการที่เราต้อง
อ๋อ
จุดไฟก่อเตาอะไรเงี้ยครับล้างชามเงี้ย
เก็บล้างครับผมใช่ครับ
ใช่ครับมันก็ประหยัดค่าพนักงานไปได้เยอะ
ครับ
อืมแล้วเราเอาพวกของพวกน้ำจิ้มอะไรเงี้ยเราผลิตเองหรือว่ายังไงครับ
ผลิตเองครับผมผลิตเองที่โรงงานโคราชครับผม
ครับผม อืม
ก็ส่งให้เฉพาะสาขาของเราทั้งหมดครับ
อืมอันนี้เราขายยังไงครับขายเป็นกิโลยังไงบ้างขาย
หมายถึงหมูใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งหมูทั้งอะไรเงี้ยครับ
คือขายรวมเลยครับ
ครับ
ตักได้ทุกอย่างกิโลละ 100 ครับผม
ครับ ครับผม
แต่ก็จะ มีผักที่ขายแยกกับน้ำจิ้ม
ครับ
อืม
ครับผมนอกนั้นก็ฟรีหมดก็มีน้ำซุปอะไรให้อย่างเงี้ยครับ
จะมีอะไรบ้างครับในที่เป็นมีหมูนอกจากหมูแล้วจะมีอะไรอีกครับ
มีหมูมีซีฟู้ดมี ปลาหมึกอะไรเงี้ยครับ
ครับผมครับผม
ปู แล้วก็พวกสไบนาง พวกปลาแซลมอนครับผม
ครับผมครับ อันนี้ก็มาเปิดร้านที่ pattaya นี่เราตอนนี้ร้าน ขายที่ไหนครับมีอยู่ตรงไหนบ้าง
pattaya นะครับเปิดร้านแรกก็คือที่ซอยเนินพระหวานนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกวันถึง2วันเนี่ยเราจะเปิดที่ซอยเขาตะโล
ครับ
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะเปิดที่เครือสหพัฒน์
อ๋อ
ครับผมศรีราชาครับผม
ทำไมมองว่ามาเปิดขายที่ pattaya ยังไงครับ
คือสภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับก็คือ ช่วยเขาเรียกว่าช่วยกันคือให้ทุกคนอยู่รอดนะครับแล้วก็ ราคา100 บาทเนี่ยผมว่ากับอาหารคุณภาพประมาณนี้ผมว่า คือเราทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้ออยู่ได้ครับผม
สามารถช่วยเหลือกันในช่วงโควิดได้ด้วยเนี่ยครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้ของพวกนี้เราเป็นของสดหรือเอามาจากไหนของที่เป็น
เป็นคือโรงงานผลิตเราอยู่ที่หมูเราอยู่ที่โคราชแล้วก็ส่งตรงมาที่นี่เลยครับ
ครับ
ครับ
คือของเราจะลงวันเว้นวันอยู่แล้วครับผม
อ่าฮะ
คือจะเป็นของสดใหม่ทุกวัน ครับผม
อย่างพวกหอยพวกอะไรนี้ก็สั่งทุกวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมสั่งมาทุกวัน
ก็ รับประกันความสด
และครับผมรับประกันคุณภาพความสดอะไรเงี้
ครับผม ครับ
ครับผม
ยครับแน่นอนครับ
ครับผม อยากให้เชิญชวนคนมากินนะครับว่าร้านอยู่ที่ไหนเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วขายยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็ตอนนี้สาขาแรกของ pattaya ก็คืออยู่ที่เนินพระบาทนะครับ
ครับผม
ร้านเราจะเปิด3 โมงจนถึง3 ทุ่ม
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ อยากให้ลองเข้ามาชิมกันดูก่อนครับผมว่ามาดูมาชิมรสชาติของอาหารก่อนว่า
ครับ
เป็นยังไงความสดเป็นยังไงบ้าง
ครับ
น้ำจิ้มเรามีกี่แบบครับของเรา
น้ำจิ้มตอนนี้เรามีอยู่3แบบครับก็คือ
ครับ
เป็นน้ำจิ้มเนื้อย่างแล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้และอีกอันก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ
ครับผม
อยากให้แนะนำว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นของร้านเราที่สุด
จุดเด่นของร้านเราก็คือหนึ่งก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหรือว่าอาหารสด ครับผม
เป็นหลักแล้วก็ความสดใหม่ของอาหาร
ครับ
ที่เรามาขายให้กับลูกค้าครับผม